ลูกบุญธรรม
ลูกบุญธรรม
พี่กับเอกอุปถัมภ์ตั้งแต่อายุประมาณ13
เขาบอกว่าพี่หัวเถิกนี่จริงป่ะหรือว่าใช้ CG อ่ะ ตัดใหม่เลยทำไมไม่เป็น professional เลยเนี่ย ตัดต่อจริงป่ะเนี่ย ไม่ต้องมารอเหรอเป็นลูกใครเนี่ยทำไมต้องมารอด้วยเนี่ยแป้งไปหยิบมาจะทำงานอะไรนักหนาเนี่ย
เอ้าก็ดูงานนี่เนี่ยเป็นกอง
นี่หนูลูกใครก็ทำงานให้หนูก็เหมือนทำงานให้ป้าปะทำไมน่ารักจังไม่มีแฟนจริงหรอ พี่แป้งกดเป็นคนแก่เลยนะแก่เดี๋ยวก็พอแล้วมั้ง พี่ไม่ต้องห้ามใครหรอกขนาดผัวพี่ยังร้านเลย
ที่นี่มีวิญญาณอยู่หรือเปล่าครับ ที่นี่มีวิญญาณอยู่หรือเปล่าครับ
กด Subscribe ให้ถึง7 ล้านซับ
กด Subscribe ให้ถึง7 ล้านซับ พนุเก้าอี้ให้ลูกนั่งก่อน
เขาเอาเมจินั่นยังไงลูก เดี๋ยวเราออกกันไปเลยไหมเดี๋ยวเมจิอยู่นี่ได้ไหมลูกเดี๋ยวป้ากลับมาเอาไปเลยเอาไปเลย
ไปไหนพี่
ไปหมูกระทะไงไปเคลียร์เรื่องนั้น
ได้อะไรป้าคะ
ลูกสาวลูกสาวแนะนำลูกสาว
ลืมบอก
สาวใคร
ลูกสาวพี่ น้องเมจิ
คือ มา
ลูกสาวอะไรบ้าง
เอาแล้ว
โอ้ยเขาฟ้องตา
ไม่เห็นมีลูก
ตอนไหนวะ
อย่างนี้แหละเมจิที่นี่เขา ไม่ที่นี่เขาอย่างนี้เลยลูก
ลูกปลอม
สวัสดีครับลูกสาวป้าเขาบอก
โอเค
ลูกปลอม
หยุด
ลูกปลอม
หยุด
ปลอมมาก
ฟังก่อน
ฟังก่อน
ลูกบุญธรรม
ลูกบุญธรรม
พี่กับเอกอุปถัมภ์ตั้งแต่อายุประมาณ13
ไม่เห็นบอก
คือไม่คือพี่กับทีมตั้งใจว่าไม่อยากออกสื่อเพราะว่าคือเรารักษาสิทธิ์น้องเพราะว่ากลัวว่าพอเป็นลูกบุญธรรมพี่แล้วแบบจะมีคนเข้าหาเยอะ
ไม่น่าใช่ลูกบุญธรรมเลย
ไม่เป็นแบบอุปถัมภ์
ไม่แต่จริงพี่ก็ต้องบอกพวกหนู
เดี๋ยวเราจะไปอยากรู้อะไรนักหนาเขาจะมีลูกกี่บ้าน
คือตอนนี้เรื่องนี้มีคนรู้3คนคือพี่บีตอนนี้เป็น10แล้วใช่
ไม่แล้วประเด็นหน้าเหมือนด้วยไงงงเลยทีนี้หน้าเหมือนพี่
จริงเหรอ
ใช่ตอนที่ไปหาน้องที่สถานีเลี้ยงกำพร้าคือน้องอ่ะหน้าเหมือนทับทิม แล้วก็คิดว่าแบบโอเคเราเห็นแล้วเราถูกโฉลกก็เลยรับมาเลี้ยงตั้งแต่อายุ13 ปีตอนนี้น้องอยู่ม.5 แล้ว
ทำไมพี่ถึงรับมาเลี้ยงอ่ะ
17
อยากนี่อยากทำบุญ
เขามีอนาคตไง
เดี๋ยวพี่เอาไปข้างนอกก่อนแต่ตอนนี้เมจิกอ่ะเขาดูพวกเราอยู่แล้วเขาดู YouTube แล้วเขารู้จักพี่ตารู้จักพี่ผู้กันรู้จักอะไรกันเดี๋ยวฝากอยู่กับพี่ๆหน่อยไปเดี๋ยวเราไปข้างนอกไป
อย่า
ฝากเลยนะ
อย่าเอาอะไรไม่ดีป้อนใส่หัวลูกพี่นะน้องยังเด็กน้องยังเด็กน้องอายุ17นะ
เข้าใจไหมก๊อฟ
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะ
ดูน้องเลยผู้กัน
สวัสดีครับ ลูกซีโอต้องว่าดีนะ
เฮ้ยพี่ตาล
ครับผม
หนูชอบพี่มากเลยอะดูคลิปใน YouTube อะที่เขาบอกว่าพี่หัวเถิกนี่จริงป้าหรือว่าใช้
โอ้ขอบคุณครับ
CG อะ
หัวเธอกันเหรอโอ้โห
โอ้ ขุนช้างปะเนี่ย
โอ้ยเด็กเว้น
ไม่น่าใช่ CG นะเนี่ย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
โอ้ย
พอดี
ตื่นเต้นอะได้เห็นคนแรกเลยอะ
กรรมพันธุ์ จริงเหรอโอ้น้องชอบพี่ก็ดีใจแม่พี่ให้มาไง อืมจริงจริง
เอ้ยพี่เป็นตัดต่อใช่ปะ
ใช่ครับ
พี่ตัดต่อคลิปให้หนูหน่อยดีคลิป TikTok อะ
เฮ้ย ตอนนี้เหรอ
เนี่ยใช่นี่คลิปนี้เดี๋ยวหนู AirDrop ให้เลย
เฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> งานพี่เยอะมากเลยตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรตัดให้หนูก่อน
เดี๋ยว พี่ขอเดี๋ยวสักสองอีกสัก3 ชั่วโมงได้ไหมพอดีงานพี่ต้องลงละ
หนูลูกใคร
มีปลามาซะด้วย ไอ้ดอกไม้พี่เลยก็ได้ไหม
เนี่ย
เราเอา
ชอบให้ขู่นะขอดีๆไม่ให้นะ
เราเอาตอนไหนอะ
ก็ตัดเสร็จก็ส่งมาให้หนูเลย
คือเอาตอนนี้เลยใช่ไหมครับ
AirDrop ไปแล้วนะ
อ๋อได้ โอเคครับ
ตรงนี้มันไม่ตรงจังหวะเนี่ยพี่ทำให้มันตรงจังหวะหน่อย
อ๋อ
พี่ตัดเป็นไหมเนี่ย
เป็นครับ คือจะเอาแบบไอ้นี่ใช่ไหมที่เขาฮิตๆกันที่แบบว่าตามห่น้าตามแขนจังหวะเพลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม่ได้ได้เดี๋ยวพี่เร่งให้แล้วกัน
ใช ใช เสร็จกี่โมงเนี่ยหนูอยากได้เลยอ่ะ
พี่ขอ10 นาที10 นาทีเดี๋ยวพี่เร่งตัดอันนี้ให้เลยแป๊บหนึ่ง
เร็วกว่านั้นไม่ได้เหรอมันตัดคลิปแป๊บเดียวเองพี่ตาล
พี่ขอ5 นาที
ก็ได้ก็ได้
ห้านาที
รีบๆตัดนะเดี๋ยวมาดูใหม่เอาให้ตรงจังหวะนะ
อ๋อ ได้ครับได้ได้ได้เดี๋ยวเรารอ5 นาที
เร็วๆนะพี่ตาล พี่แป้งอยากถ่าย TikTok แบบนี้อ่ะอยากใส่ชุดแบบนี้อ่ะ
พี่ทำงานอยู่เมจิเดี๋ยวค่อยถ่ายได้ไหมขอทำงานแป๊บหนึ่งบัญชีมันเยอะมากเลยตอนเนี้ย
มันแค่หาชุดให้หนูแป๊บเดียวเอง พี่แป้ง
ชุดแบบนี้มันโป๊ เดี๋ยวไปดูชุดอื่นก่อน
เอาชุดแบบนี้
แบบนี้เลยเหรอ
พี่แป้งไปหยิบมาจะทำงานอะไรนักหนาเนี่ย
เอาก็ดูงานดิเนี่ยเป็นกองเลย
นี่หนูลูกใคร
โอเคโอเคแป๊บหนึ่งตรงนี้แหละ
เร็วๆนะ
ผู้ไปช่วยหาชุดหน่อย
แป้งเร็วๆ
รู้แล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวเมจิรอก่อน
พี่แป้งได้ยัง
ได้แล้วเดี๋ยวสีนี่มาแล้วอะเอามาเลือกดู แบบนั้นมันโป๊เกินแบบที่ให้ดูอ่ะ
โอ๊ยไม่เอาโหดูแต่ละชุดหยิบมาเก๋มากถามจริง
โหมันเก๋ตรงไหนนี่เด็กญี่ปุ่นไม่แก่
มาญี่ปุ่นยุคไหนเนี่ย
นี่ไงชุดอันนี้ไหมล่ะเนี่ย
พี่แป้งอยู่เชียงใหม่มั้งหนาขนาดเนี้ย
เอางั้นเดทกระโปรง
โอ้เก๋มากป้าหนูใส่แล้วอันเนี้ย
ทำไมอ่ะ
นี่เอาชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้
มันโป๊พวกกันไม่ได้หยิบมาเลยมันโป๊เนี่ยพี่เอกด่าตายใส่กระโปรงสั้น
ไหน
ดูกระโปรงสั้นแค่นี้
มันมีซับข้างใน
ไม่มันก็โป๊อยู่ดีเดี๋ยว
พี่แป้งบ่นเป็นคนแก่เลยนะแก่เดี๋ยวก็พอแล้วมั้ง
จะสู้มันไหม คุณหน้าแก่ตรงไหนวะ มีคนบอกว่ากูเหมือนอายุ17
พี่แป้งถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่ายรูปอะไรทำงานอยู่เมจิถ่ายเองดีก็ถ่ายเองก็ถ่ายได้โอ้โห
เร็ว
โป๊มาก โป๊เกิน
โอ๊ยบ่นอยู่นั่นแหละเป็นคนแก่มาอายุเท่าไหร่60ป่ะเนี่ยเร็วถ่ายให้หน่อย
อ่ะ เสียเวลาเร็วดู ก็แต่งตัวอย่างนี้นะพี่โดนพี่เอกด่าตายรีบถ่ายรีบเปลี่ยนเลย
พี่แป้งโอ้ยอะไรเนี่ยถ่ายอะไรเนี่ยหน้าอ้วนขนาดนี้
ไม่มันอ้วนอยู่แล้วหรือเปล่า
คนอื่นถ่ายไม่เคยเป็นงี้เลย
มันอ้วนอยู่แล้วหรือเปล่า
ถ่ายใหม่เลย
พอใจยัง
ก็ต้องได้แล้วแหละ ไปไปทำงานไป
อะไรวะ เปลี่ยนชุดเลยชุดนี้เดี๋ยวพี่เอกกลับมาพี่โดนด่าพอดี
แล้วกลับมายังอ่ะ
เอา
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเอิญครับ
พี่มีแฟนยังอ่ะ
ยังไม่มีครับ
เรียนอยู่คณะอะไรอ่ะ
พี่เรียนอีเวนต์
อยู่มอะไรอ่ะ
ศิลปากร
พี่ชอบผู้หญิงยังไงอ่ะทำไมน่ารักจังไม่มีแฟนจริงหรอ
จริง
ขอไอจีหน่อยดิ
พี่ว่าไม่ดีมั้งเดี๋ยวพี่เอกเขาว่าพี่
ป้าเขาไม่ว่าหรอกนะขอไอจีหน่อยนะพี่ยังไม่มีแฟนไม่ใช่หรอ ขอไอจีหน่อยงั้นเดี๋ยวหนูพิมพ์เองก็ได้
ไม่ได้
ขอไอจีหน่อยขอไอจีหน่อยขอไอจีหน่อย
เอิญทำไมลูกพี่อ่ะ
ป้า เขามาขอไอ IG หนูอ่ะ
เอิญแป้ง
อ๋อ
พี่บอกแล้วนี่พี่ห้ามจีบกัน
เขามันลวนลามหนูจับมือหนูด้วยอ่ะอุ้ย
ผมยังไม่ได้ทำ
ผมไม่อยากทำอะไรเลยอ่ะ
แป้งพี่ฝากดูน้องฝึกงานหน่อยดิเขามายุ่งกับลูกพี่อ่ะ
ไม่เขามาขอไอจีผมก่อน
ผมไม่ได้ขอเขามาขอของหนูก่อน
ใช่ลูกพี่เขาไม่เคยจีบใครเนี่ยคนเข้าหาลูกพี่ ไปทับทิมทำเมจิไปนั่งก่อนไป
อ๋อทำไมแต่งตัวเนี้ย
พี่ บอกว่าห้ามมีความรักกันในบริษัทนี่ เอ้าใครให้แต่งตัวงี้ลูก
ก็พี่แป้งเขาบังคับให้หนูใส่อะหนูใส่ชุดนี้ก็ดีอยู่แล้วเขาบอกให้หนูไปเปลี่ยนอ่ะ
ไม่ได้บังคับ
เนี่ยดูเขาบังคับไปหาเสื้ออะไรให้หนูก็ไม่รู้อะหนูไม่มีเสื้ออย่างนี้อยู่แล้วอ่ะ
โป๊ไป
มันโป๊ไป
แป้ง
พูดวันหลังวัน ทับทิมวันหลังไม่ต้องเอาเมจิมาแล้วมาอย่างเงี้ยคือคนที่นี่ดูแลไม่ได้ว่ะ มาที่นี่แล้วแบบทำอะไรกันอ่ะพี่บอกแล้วนี่ให้ดูแลลูกพี่อันนี้คืออะไรแต่งตัวอะไรแล้วแถมยังมาเอาเบอร์ พี่โก้ครับเอ้ยพิจารณาน้องนะผมไม่ผ่านฝึกงานนะมายุ่งกับลูกผมเงี้ยบอกอาจารย์ที่ปรึกษาไปด้วยผมไม่โอเคไป เดี๋ยวผมไปตรวจงานกับป้าไม่ต้องยุ่งกับลูกแล้วนะ
ครับพี่
อีตาลสรุปคลิปได้ยังเดี๋ยววันนี้มันจะลงแล้วอีก10 นาทีเนี่ย4 โมงแล้วเนี่ย
ยังไม่เสร็จเลยพี่ไม่รู้จะทันหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
เอ้าตาลทำไมอ่ะพี่ออกไปตั้งนานแล้วยังไม่เสร็จเพราะอะไร
เมื่อกี้ <coughs> ท้องเสียครับ
ตาล
ก็เลยเข้า
ชิบหายแล้วพี่ต้องประกาศคนดูอีกไหมเนี่ยลงตอรี่ว่างานลงไม่ทันอย่างเงี้ยหรอ
อันนี้อาจจะต้องประกาศพี่
คือพี่พูดตรงนะพี่บอกตรงตอนนี้พี่อารมณ์เสียมากคือรู้ป่ะข้างนอกคือแบบวุ่นวายกับลูกพี่มากไอ้เอิญแม่งมาจีบลวนลามพี่ไม่โอเคแล้วเนี่ยพี่ไม่อยู่เนี่ยพาแต่งตัวโป๊พี่ไม่ชอบถ้าตัดกันไม่ทันนะพี่เปลี่ยนยกทีมไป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 เมจิไป
แต่เมื่อกี้น้องเขามองตาขวางใส่พี่มองแบบไอ้นี่พี่ปะ
เออ นั่นแหละ อ๋อขอโทษครับ
โดนแล้วเมื่อกี้โวยวายเลยแล้วใครมันบอกว่าเอ๊ะไปขอจริงน้องโวยวายจะเรียกพ่อเพื่อนมาคุยก็คืออะไรรู้ไหมไอชุดนั้นที่บอกว่าโป๊พี่ไม่ได้เป็นคนเอามาให้ใส่บ้าประตานพี่เอามาใส่ได้ไง มันด่ากูแก
ไม่ใช่ผมตัด TikTok แล้วพี่เอกก็มาด่าผมอีกว่าทำไมงานลงไม่ทัน
เอาไม่บอกว่าเขาว่าน้องมาให้ตัด
กลัวเดี๋ยวมันฟ้องพี่เอก บอกเขาเลยไป manager จบ
หรือว่าทำให้แบบมันเผยท่าแท้ออกมา
สะใจอยู่นะคุณนี่ร้ายกว่าน้องเมจิกนะ
ทำไงดีวะ
อย่าเล่นกับไฟ
คือถ้า
นิสัยคุณเอาเรื่องอยู่นะ
คือถ้าเราไปฟ้องเท่ากับเราใส่ไฟอันเนี้ย
ดูดิ มันบูลลี่ผม
ว่า
หัวผมเถิง ดูดิ
มันไม่ได้บูลลี่นะ
โอ้โหนึกว่าพระอาทิตย์
มันไม่ใช่
แบบนี้มันก็เรื่องจริงนะไม่ได้เรียกบูลลี่นี่
แบบนี้เรียกว่าบูลลี่ไหม จ้าซะเหลือเกิน
ก็ไม่บูลลี่นะ
มันเป็นพันธุกรรม
ร่วมมือกันเอาเนี่ยออก
พี่ขอแล้วก็ตามต่อแล้วกัน
อย่าให้ผม ผิดหวังนะ ทำอะไรอ่ะนี่ทำอะไรคุณมีแผนแล้วเหรอ
โอ้ยมีแผนในใจ
เร็วเกิน
เร็วมาก
ไอ้ก๊อฟเราอย่าไปยอมดิวะ
พี่แป้ง
อุ้ยเด็กดี น่ารักจัง
ทับทิม เมจิ
น่ารักน่ารัก
น่ารักมากลูก ป้าแบบสอนนี่คือแบบจำดีมากที่แบบเวลามีใครทำของตกหรืออะไรที่แบบทุกคนช่วยเหลือต้องช่วยอย่างเงี้ยดีมากลูก รักลูกที่สุดเลย ดีมากลูกเวลาใครทำของตกอะไรต้องช่วยเขาอะไรเงี้ยหรือแบบเวลาเรานั่งรถไฟใช่ไหมเจอคนแก่ก็ให้เขานั่งนะจำไว้ที่ป้าเคยสอนมีน้ำใจเนาะดีมาก ทุกคนสอนง่ายเนาะดีเลยอ่ะ
พี่เก่งมากเลย
ได้ยินเสียงปรบมือ
ผมรู้อยู่แล้วว่าพี่ทำได้
ไม่ใคร
ให้เมจิ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ช่วยกูเก็บ
สตอมาก เดี๋ยวผมไปเบิกเนตรเขาเองป้าก็เยี่ยมอุตส่าห์ไม่ใช้แผนนี้นะ
พี่ผมฝากความหวังไว้ที่พี่ละ
เดี๋ยวเขาไปมีแผนแล้ว
บูลลี่กูนะ
โอ้ พี่มันกินลึกไปแล้วนั้นเนี่ยมันใกล้ถึงแบบกระหม่อมที่ข้างหลังแล้วนะ
โหอะไรอ่ะยุคนี้ยังบูลลี่กันอยู่อีกเหรอเขาไม่บูลลี่กันแล้ว โอ้ คุณช้างปะเนี่ยพูดอย่างนี้ได้ไงพี่ตาเขาจะรู้สึกยังไงอ่ะสงสารเขาป้าดูดิ ไม่เป็นไรนะพี่ตา
มันยุคไหนแล้ว
เห็นไหมเนี่ย
อย่าบูลลี่
เนี่ย ไปมาโชว์ความบูลลี่อะไรตรงนี้ นี่ ลูกพี่เขาบริสุทธิ์ผุดผ่องมึงมาโชว์อะไรกันเนี่ยดีมากที่ป้าสอนลูกดีมากป้า
พี่สอนลูกดี
แน่นอน ไป มึงอย่ามายุ่งกับลูกกูไป
อย่าทำอย่างนั้น
เออไป
อย่าบูลลี่เข้าใจไหม เรียบร้อย
พี่เอกเบิร์ดเด้แล้ว
พี่เอกด่ากูเลยทีนี้
เอ้า
เขาด่าพี่ทำไม
บอกอย่าบูลลี่สมัยไหนแล้วอยากจะให้แบบให้เขาหันไปบอก ลูกคุณบูลลี่ผม
ฮัลโหลค่ะพี่บี้ อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ โอเคได้ค่ะได้ ค่ะ ภาณุประชุม คอล เดี๋ยวมาได้ไหมทิ้งได้ไหม
พี่แป้งฝากดูลูกพี่นะเดี๋ยวพี่คุยพี่บี้ก่อนไม่ต้องทำอะไรอย่างนั้นนะแล้วไม่ต้องมาทำบูลลี่หรือแบบมาให้แต่งตัวโป๊นะมีอะไรโทรบอกปายนะ
ใช่โทรมา
โทรนะ ไปคุยไว้ใจพวกนี้ไม่ได้เอิร์ธอยู่ไหนพี่โก้ฝากผมเลยนะอย่ายุ่งนะเฮ้ย มึงมานี่ อะไรใกล้ลูกกูมึงมานี่บอกอาจารย์นะเว้ย
ไปละ
ไปไหน
อีเด็กนั่นมันอยู่คนเดียวข้างนอก
แผนไม่ได้ผลว่ะ
ได้ผลอะไรเมื่อกี้เห็นแลบลิ้นปิ้นตานั่งดูอยู่
ใช่อยากจะไปจับ
แลบลิ้น
ทำแบบ มีนิสัย
บอกอย่าบูลลี่นะอย่าบูลลี่
แล้วพี่เอกไม่เห็นได้ไงว่ายืนแลบลิ้นอยู่ข้างๆ
เนี่ยอยากจะเดินไปจับหัวพี่เอกโอ้โห คนเนี้ยคนที่บูลลี่ผมมันบูลลี่ผม
ตาเดี๋ยวมันไม่ตลกนี่คือปัญหาระดับใหญ่หลวงแล้วมันโยนความผิดให้ทุกคน
บอกเขาไปจบบอกเขาไปพี่จบเขาบอกเลย
โอ้โหบอกเลยเขาไปประชุมกับพี่บี้
ไหนๆงานก็ลงไม่ทันละ
เอาไปลงไม่ทันเหรอ
ตัด TikTok ให้น้องอยู่
เมื่อกี้พี่เอกบอกว่าลูกเขาไม่เล่น TikTok
ไม่เล่นอะไรนะ
ให้ลูกเขาเล่นโซเชียล
ส่งลิงก์ TikTok ให้แกดูเชื่อผม
มันจะไม่มีได้ยังไง
ไม่ได้หรอกนิสัย
พี่ไปเล่น TikTok
บอกไม่ให้โซเชียล
ไม่ได้
พี่นินทาหนูเหรอ
ก็ใช่ไง
ใจเย็นพี่
พี่นินทาหนูทำไมหนูยังไม่ได้ทำอะไรให้เลย
โอ้โหไม่ทำอะไรอะไรทำทุกคนเลยเนี่ยโยนความผิดให้คนอื่นโยนความผิดให้เอิญทำผิดให้พี่ให้ตาลอีกงานก็ไม่ได้ลงเสียเพราะใครวันเนี้ย
ก็หนูให้เขาตัด TikTok ให้แป๊บเดียวปะเขาไม่ professional เองปะ
ไม่คือพี่จะตัดให้ได้เว้ยไม่ได้ติดปัญหาอะไรเลยแต่ว่าอย่างที่พี่บอกไปว่าพี่ของานแป๊บนึงว่ามันจะลงแล้วเพราะงานก็คืองานของพ่อเราแหละ
ก็ทำงานให้หนูก็เหมือนทำงานให้ป๊าปะ
ใช่พี่เข้าใจเว้ยแต่ว่าเราต้องเวลาเราไปขอความช่วยเหลือใครเราต้องดูด้วยว่า
มันสำคัญหรือเปล่า
เขาว่างไหมถ้าเขาไม่ว่างเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วย
ตัดให้อยู่แล้ว
มันไม่ใช่ไม่ได้
แล้วคลิปหนูไม่สำคัญ
มันโอเคมันสำคัญกับเราแต่นะตอนนี้หน้าที่หลักพี่อ่ะคือเป็นตัดต่อให้พ่อให้แม่เรานั่นแหละก็คือพี่จะทำลงให้เนี่ยคือมันจะลงแล้วแต่ถ้าเป็นวันอื่นพี่ไม่ติดอะไรเลย
แล้วพี่ทำช้าเองปะ
เรื่องทำช้าแล้วทำไมถึงโบยความผิดให้คนอื่นนะแล้วเมื่อกี้ก็มาทำเป็นแซงทำดีหรอแซงทำดีบอกว่าช่วยเก็บช่วยเก็บเดี๋ยวพี่ช่วยเก็บให้พ่อแม่ชมต่อหน้าพี่ทีมทำดีแล้วต่อหน้าพวกพี่ทำอย่างนี้หรอเนี่ยตอนนี้เราเองยังไม่สำนึกเลยว่าเราทำผิดหรือเราไม่ทำผิดทำเป็นทำดีต่อหน้าคนอื่นเพื่ออะไรอ่ะอันนี้เขาเรียกหน้าไหว้หลังหลอกเปล่า
คืออันนี้อย่าหาว่าพวกพี่สอนเลยแต่พี่ว่าเราต้องอาจจะต้องปรับปรุงเรื่องนิสัยแล้วนะไม่งั้นเราเข้าสังคมไม่ได้นะ
แล้วฟังป้ามันซึมเข้าสมองป้า
พี่ก็พยายามบอกอยู่นี่ไงว่าบางทีเราจะทำอะไรอาจจะต้องเกรงใจคนอื่นบ้างหรือว่าการที่เราไปโยงความผิดให้คนอื่นหรือว่าอะไรเงี้ยพี่ว่ามันเรื่องไม่ดีอะคือใครๆก็รู้อะแต่แบบแต่เราก็ยังทำอะพี่รู้สึกว่าเราต้องปรับตัวตรงนี้นะ
ก็ยอมรับดิ
พี่ไม่บอกพ่อแม่เราก็ได้พี่ไม่บอกพี่เอกพี่ทิมก็ได้แต่ว่าเราปรับตัวเถอะ
ป้ากับมาเขาไม่เชื่อพวกพี่หรอก
เนี่ยขนาดพี่บอกเราตอนเนี้ยเรายังไม่ฟังเลยแล้วอนาคตไปอยู่กับคนอื่นแล้ว
ก็เนี่ยเวลาคุยกับพี่เขาอ่ะก็รู้จักแบบรักษามารยาทนิดนึงพี่เขาก็เป็นผู้ใหญ่กว่าเรา
จริงเชื่อพี่เธอ
เขา
พี่ไม่บอก
เขาหวังดีนะ
พี่ไม่บอกพี่เอกทิมก็ได้
พี่ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่หนูหรอกไม่ต้องมาสอนหรอก ป้ากับแม่ไม่ว่าหนูงี้เลยแล้วพี่เป็นใครอ่ะ
เอาป้ากับหมาพ่อกับแม่เราคือคนไหนยังไม่รู้เลยแล้วมาทำอย่างนี้ได้ไงอยากทำดีมากเหรอเอากล้องมาถ่ายเลยดิหยิบกล้องขึ้นมาดิเอาหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายดิเนี่ยหยิบกล้องขึ้นมาดิแล้วก็เก็บดิเก็บดิ อยากเก็บก็เก็บเลย
ก็เก็บเองดิ
เอาเก็บดิเมื่อกี้อยากทำดีไม่ใช่เหรอถ่ายไปเลยลง TikTok ไง
ก็เก็บเองดิเป็นคนทำเอง
ก็ถ่ายดิ TikTok อะหยิบมาดิอยากถ่ายมากไม่ใช่เหรอถ่ายลงไปเลยเนี่ยเอาดิเก็บดิเก็บดิเก็บเลยเนี่ยเอาเก็บดิ
พี่น้องเด็กอยู่แป๊บนึงใจเย็น
ใจเย็นอะไรตามพี่ไม่ไหวแล้วมันมาด่าอย่างเงี้ย
เราพูดดีๆก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
พี่ไม่ต้องห้ามใครหรอกขนาดผัวพี่ยังร้านเลย ยังรักษาผมตัวเองไม่ได้เลยจะมาห้ามใครอ่ะ
งานพี่
น้องเด็กตาย
เราไม่น้องเด็กอยู่เมื่อกี้ห้ามอยู่เลยเงียบ
เอามันด่าผมอ่ะ
น้องพูดไปเรื่อย
อุ้ย
พี่แป้งพี่น้องเด็กพี่
ทำไมทำนิสัยแบบนี้อ่ะ
พี่
อะไรเมจิลูกเกิดอะไรขึ้น
ก็ดูดิพี่เอก
อะไรตาลทำอะไรลูกพี่
ปาของใส่หนูมาเลยอ่ะ
ทำไมทำงั้นอ่ะ
ไม่มีใครปาของอะไรเลยพี่
เอาลูกไปก่อน ไป พวกมึงออกมาคุยกูดิ
เรื่องเลย เมาพัง
ใจเย็นพี่ใจเย็น
เขาปาคีย์บอร์ดปาอะไรโดนเท้าหนูหมดเลยอ่ะทำไมต้องใช้ความรุนแรงอย่างนี้ด้วยอ่ะโตๆกันหมดแล้ว
ทำไมอยู่ดีเขาลากหนูไปแล้วก็ปาของใส่เหรอ
ไม่ได้ลาก
ไม่พี่เอาจริง ที่ลงคลิปวันนี้ไม่ทันนะพี่พูดตรงนะ
ไม่เกี่ยวอะไรกับเมจิคุณจะมาอ้างอะไร ทับทิมดูลูกหน่อยลูกตอนนี้ลูกเสียเซลล์แล้วดูก่อนลูกหน่อย
พี่บอกให้ดูแลลูกให้หน่อย
ไม่ผมก็ดูแลปกติเลยพี่แต่แค่ว่าวันนี้ผมบอกเหตุผลให้ฟังว่าวันนี้ที่ส่วนตัวผมที่พี่บอกว่าลงคลิปไม่ทันอ่ะคือเมจิกอ่ะ เขาจะเอาคลิป TikTok ให้ผมตัด
ไม่จริงหนูไม่ได้เล่น TikTok อยู่แล้วป้ากับมาก็รู้ว่า
เด็กมันไม่โกหกป้า
แล้วไอ้ที่ชุดก็เหมือนกันหนูไม่ได้เป็นคนเอาให้น้องใส่ไม่ได้บังคับด้วยพี่หนูจะไปบังคับทำไม
เป็นไปไม่ได้
น้องบอกว่าขอใส่หาผู้กันเลย
ใช่อันนั้น
หนูเอาชุดมาให้เป็น3-4 ชุดน้องเลือกเอา
อ่ะเขาเป็นเพื่อนกันเขาก็ต้องช่วยกัน
ใช่เพราะว่าป้าเคยเข้าไปห้องนอนลูกไม่มีชุดอย่างนั้นนะเขาไม่เคยใส่อะไรอย่างนั้น
เป็นเด็กเรียบร้อยนะ
ใช่
เขาพูดจาง่ายจริงๆอะคุยง่ายๆเขาก็แบบรู้เรื่อง
ไม่พี่เชื่อผมบ้าง
อันนี้ถามตรงไม่ชอบลูกอะไรพี่เปล่า ไม่ก็ตรงไม่ชอบ
ไม่ใช่
ลูกพี่อะไม่ชอบอะไรพวกผมหรือเปล่า
นั่นดิเนี่ย
พี่ก็ถามไอเอิญเลย
เนี่ยเมื่อกี้ยังมาทำหน้าอย่างนี้ใส่ผมอยู่เลย
การว่าลูกพี่เหรอ
ก็ลูกพี่อะทำทุกคนเลยเนี่ย
ลูกพี่เหรอ
ใช่
ลูกพี่
พี่เนี่ย
ใช่ลูกพี่เหรอ
ลูกพี่เลย
โอ้ คุณช้างปะเนี่ยถ้าทำงานให้หนูก็เหมือนทำงานให้ป้าปะ
พี่ต้องลงแล้ว
ลูกใคร นี่หนูลูกใครพี่แป้งกดเป็นคนแก่เลยนะแก่เดี๋ยวก็พอแล้วมั้ง
ลูกพี่หาอะไรลูกพี่หาอะไรลูกพี่หาอะไรกูเอามาแก่
จ้าจ้าจ้าเจอโอเพ่นหน่อยเป็นไงคะ อุ้ยหน้าอุ้ยหมดแล้วอุ้ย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 เอาเขาล้อเล่นเขาล้อเล่นโอ้โหจริง
แป้งหมด
ไม่ได้จริงผมยังรักษาไว้ไม่ได้
ไหนหน้ากู
พี่น้องเขาแสดงดีมาก
พี่ไม่ต้องห้ามใครหรอกขนาดผัวพี่ยังร้านเลยพี่ไม่ต้องห้ามใครหรอกขนาดผัวพี่ยังร้านเลย
แรงมากนั่งอยู่บ้านนู้นนั่งอยู่ห้องแบบ อุ้ยนี่มันโอเพ่นเด็กนรก
อุ้ยชิบหายแล้วด่าพี่เอกเยอะเลยสัตว์
ไม่
หล่อหล่อแล้ว
อุ้ยหล่อเล่นหล่อเล่น อร่อยจริงตอนที่พี่จ้างน้องเมจิมาเล่นนะฮะน้องเมจิว่าไงว่าเพื่อนบวชที่ตามมากเลยเฮ้ยอันนี้จริงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเพื่อนเป็น FC พี่ตา
แกล้งอีกแกล้งอีก
บ้ายอมเลยตัวนี้
โอเคฮะคลิปนี้ก็แกล้งทีมงานนะโอ้แต่แบบไม่น่าเชื่อว่าน้องเมจิเล่นถึงมาก
จ้างเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวไปหามั่ง
จ้าง300เล่น3 ล้าน
โอเคครับอยากให้พวกเราแกล้งทีมงานข้างหน้าก็คอมเมนต์บอกเจอคลิปหน้าสวัสดีฟอร์ดเรนเจอร์